สีงามประดับหรูชมพูฟ้างามยั่วชวนประชาเห็นเห็น แค่เป็นโชคชัย สีควรสากลเก่งพยายามเยี่ยไม่ยอมให้เรามุ่งหวังกำลังใจเชียวใช่ไม่หวั่นว่าเพื่อของเราเรานักเรียนสวนกุหลาบใจมันคงจะต้ององอาจไม่ยอมแพ้ท้าผู้ใด สีงามประดับหรูชมพูฟ้างามยั่วชวนประชาเห็นเห็น งามจริงยิ่งเห็นเป็นโชคชัยถ้ามีควรสากลเก่งพยายามเยี่ยไม่ยอมให้เรามุ่งหวังกำลังใจเชียวใช่ไม่หวั่นว่าเพื่อของเราเรานักเรียนสวนกุหลาบ ใจมันคงจะต้ององอาจไม่ยอมแพ้ท้าผู้ใด
อ่ะน้องตรงนี้ค่ะพี่ตลอด
โอ้ย
หก เดินเดิน ด้านน้อง
อ่ะน้องขึ้นตบมือครับ
สวนปทุมกำลังเรืองรอง
น้อง
ใจมา
สวนปทุมกำลังใจมา ย้อยทองนภาละพาสุธาพิทาประลองใครอย่างจริงใครเราไม่กลัวเราไม่กลัว
เว้ย เสียงเรื่องลือระเบือหนึ่งสองสามมาใครมาอยากเกียรติของเราเราเข้าสู่ส่วนปทุมปทุมของเราเราเชิดชูเราสู้เพื่อนำเอาชัยมาหนึ่งสองส่วนปทุมเราเด่นเช่นดวงเราวีเป็นสีอยู่คู่เสียงเชียร์มาตายไหนตายนั่นไม่มีวันคิดอยากให้เรา
จากก้าว
หนึ่งสองสามสี่
แม้ผู้ใด
ไม่เกรงมาคงเหงดูหมิ่นสู้จนเลือดหมดสิ้นไม่ยอมให้ใครลบหลู่เกียรติศักดิ์ของนักกีฬาพวกเราต้องสู้ เราสู้สู้สุดลมหายใจหนึ่งสอง
ตบมือดังๆน้องให้ถูกใจน้องตบมือดังๆไว้น้อง อย่าน้องอย่าแอปไว้แอปไว้
เจ็ด หก
ห้า สี่สามสองหนึ่ง
หัวเวียน้อง
หัววีหัววีเยยูอาวีแค่โซฟาแค่ยูอามากันสิและนี่และเอาวีกันเช้าวีกันเชียร์วีแค่คำเยียวีแค่เชียร์พอวีวิน หัววีหัววีเยยูอาวีแค่โซฟาแค่ยูอามากันสิและนี่ แลนเอา we can shout we can cheer we can come here we can cheer for we win
โอ้โห
น้อง น้องตั้งใจฟังผมร้องน่ารักนะ
เต้นเสร็จแล้วอย่าเพิ่งให้น้องไป ไม่มี
สามสี่ส่วนเรา
น่ารักคึกคักเวลาลงเล่นส่วนเราใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักส่วนเราน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นส่วนเราใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักส่วนเราน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นส่วนเราใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก
สู้
Let's go เอาซ่าโซโซซาซาปาลังกาปาลังเกโซโซเซเซปาลังเกปาลังกาเลโซซานักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่โซซาโซโซซาซาปาลังกาปาลังเกโซโซเซเซปาลังเกปาลังกาเลโซซานักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่โซซา
วัวน้องวัว น้องต่อไปเตรียมสเต็ปมือนะ
เต้นเสร็จแล้วอย่าให้อย่าเพิ่งให้หลีดไป
ชุดเดียวนะ
รู้แล้วรู้แล้ว ห้าหกเจ็ดแปด
เตรียมสเต็ปมือน้อง
เราต้องนับให้ได้
สามสี่สามสี่
อากะเล
สองสามสองสองหนึ่งพอพอพอ อากะลู
อากะเลเลลากะโลอากะโลเลลากะลิโซ สมสมกัน
กาลิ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 
สมกาลิกาลิกาลิสมกาลิกาลิสม เราดอกไม้พลอยบินสวยหาบินทลาเล่นลมสมนี บินบินทลาทลาเล่นลมบินลงบินลอยบินทลาทลาเล่นลมบินลงบินลอย
พร้อมนะน้องสวนกุหลาบนะ สวนกุหลาบเจ้าเอ๋ย
ร้องตามน้อง
ไหนลอยมาทางนี้
ปองดอง
มองดอมน้องพี่ อย่าให้เวลาลาน รอเหตุสายเดียว กบเกี่ยวกันเอาไว้
ฟังอีก
อย่าให้แยกแตกไป
อย่าให้แยก
แตกไป
ดังสายทาราอย่าให้แยก
แตกไปอย่าให้สายทาลา หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
ปาบโยปาบโยปาบปาบโยโย น้องไม่
โอ้ ถ้าถูกใจขอเสียงตบมือดังๆหน่อย
เดี๋ยวต่อไปสเต็ปมือห้าชุดนะคะ เดี๋ยวไปละ สเต็ปมือห้าชุด หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งนะคะ หนึ่ง
สองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองสองหนึ่งสองหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองสี่หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองห้า
น้อง อ่า
จบแล้วค่ะ
จบแล้วใช่ไหมครับ
leader leader เดี๋ยวอยู่ก่อนนะคะ
อยู่ก่อน
อยากให้พี่ถามอะไร ส่งมา นาวกับนาวน้อง แล้ว ส่งมาส่งมา ฮัลโหลอ่า เอส เอ็ม เอส น้อง ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า น้อง เป็นช่วงเวลาสั้นๆน้องรีบส่งมานะครับ